สวัสดีครับผมพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับนี่วันนี้นะครับพี่รัฐก็มี gadget ดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะครับที่ต้องการฟื้นฟูสภาพผิวแบบเร่งด่วนนะครับ นี่ครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับนีเวียครีมนะครับตลับสีน้ำเงินนะครับนี่อันนี้พี่ก็ใช้หมดจะหมดตลับแล้วนะครับผมก่อนนี้ก็ใช้ประจำนะครับแล้วช่วงนี้มาประมาณเกือบสองเดือนนะครับพอดีคุณแม่ป่วยหนักนะครับแล้วก็เพิ่งจะเสียได้ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับก็ ไม่ได้ใช้นะครับมาเริ่มฟื้นฟูได้ประมาณ สองสาม วันนะครับเดี๋ยวก็จะมาแนะนำนะครับว่า มีวิธีการใช้ยังไงแล้วก็บำรุงผิวหน้ายังไงเวลาแบบหน้าเราต้องเจอแบบแดดหรือมลภาวะเยอะๆและมีอาการแบบหยาบกร้านริ้วรอยเยอะไหม้คล้ำอย่างเงี้ย ฟื้นฟูยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับไปครับ นี่ใช้ใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะลองใช้ให้หมดเลย มาซื้อตลับใหญ่มาแล้วครับตลับใหญ่มันจะ คุ้มกว่านะครับซื้อในวสันต์นะครับผมไปดูกันครับ นี่ครับผมอันนี้พี่รัฐก็ได้ลงไปแล้วบ้างนะครับผม หลังจากที่เราได้อาบน้ำนะครับแนะนำให้ใช้เวลาตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ได้นะครับแต่ครีมเนื้อครีมค่อนข้างเหนียวเนอะนะนิดนึงนะครับก็คือใครที่ไม่ชอบ อารมณ์แบบเหนียวเหนียวหนึบๆก็ใช้ก่อนนอนได้ครับตอนเช้าก็ไม่ต้องใช้แต่ของพี่จะใช้เช้าเย็นเลยนะครับ ก็คือ นี่ครับเห็นไหม ก่อนหน้านี้จะเป็นสิวนะครับแล้วก็รอยดำนี่เยอะมากนะครับ แล้วก็บริเวณตรงช่วงนี้นะครับอันนี้ยังเห็นอยู่นะเห็นปะเห็นดำๆไหมอันนี้ก็ ออกชมพูชมพูขาวๆหน่อยอันนี้จะดำปื้ดเลยนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ วันนะครับที่กลับมาจากงานศพใหม่ๆนะครับ จะเป็นเหมือนกับฝ้าเลยครับขอบดำๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นกรอบหน้าเลยนะครับ ก็คือหน้าเราไหม้นะครับเพราะว่า เราเดินตากแดดทั้งวันแล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะครับ ก็กลับมาใช้ตัวนี้ครับเนี่ย นีเวียตัวนี้แหละครับ วิธีใช้ง่ายๆนะครับสมมุติเราล้างหน้าเสร็จนะครับอันนี้ไม่สมมุติอะอาบน้ำอาบน้ำเสร็จมานะครับก็ โปะไปบนนี้เลยนะครับ นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องสิวนะครับพี่ลองเป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันนะครับสิวก็ขึ้นเยอะอยู่แต่ว่าไม่เป็นนะครับ เนี่ยตัวเนื้ออาจจะเหนียวหนึบนะครับแต่ว่าพอถูจนเข้าที่มันจะคล้ายๆซึมครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบ เงาเงามันๆเวลาทาก็ทาวนๆไปอย่างเงี้ยครับอ่า คุณสมบัติของเขา มีอะไรบ้างก็ ลองไปอ่านข้างอันนี้กันดูนะครับ แต่หลักๆที่พี่รู้มาก็คือมีส่วนผสมของ มอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะครับ เพราะตอนนี้หน้าพี่ก็หนาพอๆกับ ตาตุ่มครับก็ต้อง บำรุงกันนิดนึงนะครับเพราะว่า เรายังต้องทำงานอยู่นะครับ หน้าเหมือนศพก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบงบน้อยนะ แล้วก็หาวิธีแบบ ฟื้นฟูหน้าง่ายๆ มีอีกตัวหนึ่งจริงๆมันใช้คู่กันอะแต่ว่าพอดีพี่หมดไปแล้ว เดี๋ยวหาซื้อมาได้แล้วจะเอามารีวิวให้ดูนะ เขาเรียกว่าว่านหางจระเข้ ในผู้ชายใช้ดี ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายใช้ดี เพราะว่าอะไร ว่านหางจระเข้มันไม่เหนียวอะเออ แล้วมันก็ซึมง่ายด้วย มันเป็นเจลเจล แนะนำไม่แช่ตู้เย็นอ่ะ พอแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บ แล้วมาโปะหน้าก่อนนอนนะ ตื่นเช้ามาหน้ามันจะใส ลด ลดรอยแผลเป็นสิวได้ แล้วก็น่าจะชุ่มชื้น พวกที่หน้าไหม้ ขับแก๊ปต่างๆนะครับ หรือว่า ขับมอไซค์ ขับวินอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีว่านหางจระเข้ก็ใช้ตัวนี้แบบเนี้ย แบบพี่เนี่ย ใช้ไปเปล่าๆเลย นะ เดี๋ยวจะรู้เลยรู้ผลเลยวันสองวันสามวันมันก็เห็นผลแล้วว่าเออ หน้าเราจับไปปุ๊บเออมันเป็นหน้าแล้วนะ มันนุ่มขึ้นนะ อืม และสิ่งที่มันเห็นชัดๆก็คือเนี่ย ที่พี่บอกมันเป็นกรอบเห็นไหม คราวนั้นจะเป็นดำปื้อเลยนะครับ เป็นแบบเหมือนฝ้าดำๆเลยอะ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ครีมพวกนี้บำรุงอะนะ เราต้องไปหาซื้อครีมแพงๆอะ ซึ่ง ช่วงนี้พี่ก็ไม่มีตังค์อะเนอะ ก็ใช้มันตัวนี้เปล่าๆไปก่อน ก็ช่วยได้ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำหลักสูตรวิธีฟื้นฟูสภาพผิวใบหน้าแบบประหยัดประหยัดนะครับ แล้วก็ง่ายๆ มาฝากคุณผู้หญิงผู้ชายนะครับ โอเค ยังไงก็ลองไปใช้ดูนะครับผม ใช้ดียังไงหรือใครมีเคล็ดลับดีๆกว่านี้ก็มาคอมเมนต์แล้วก็บอกต่อกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ดูแลผิวหน้ากันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ